ทริปนี้นะคะเป็นทริปปุบปับค่ะ จองปุ๊บมาปั๊บ หลังจากเลิกงานอันก็มุ่งหน้าสู่หัวหินเลยค่ะ ในคืนนี้นะคะ อันพักที่โรงแรมเวลหัวหินค่ะ อันพักที่นี่ทั้ง2คืนเลยค่ะ ห้องที่อันจองนะคะ เป็นห้อง superior ค่ะ ห้องนี้นะคะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 42 ตารางเมตรค่ะ ถือว่าเป็นห้องที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ราคาห้องพักที่อันได้นะคะ อยู่ที่ 4,062 บาทค่ะ ราคานี้นะคะ รวมอาหารเช้าทั้ง 2 วันแล้วค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้เช้านะคะ อันจะพาทุกคนไปทานอาหารเช้าบุฟเฟ่ที่อลังการมากๆค่ะ และยังมีลายอาหารเนี่ยให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อันอยู่ที่หัวหิน <laughs> อันมาเที่ยว 3 วัน 2 คืน ตอนนี้อันอยู่ที่เซ็นทารา แต่ว่าอันไม่ได้มาพักที่นี่นะ อันมาที่เนี่ยตั้งแต่เช้าเลยเพื่อที่จะมากินอาหารเช้า เพราะอาหารเช้าของที่เนี่ยคือ the best ของที่นี่เลย อันชอบมาก คือมาทีไรอ่ะ ถึงแม้จะไม่ได้พักที่นี่นะ อันก็จะต้องมากินมื้อเช้า เดี๋ยวอันจะพาไปดูลายอาหารกัน ไป ที่ชอบที่สุดนะ จะให้มาดูตรงนี้ก่อน เป็นไง จัดเต็มปะ อันนี้คือชอบ บรรยากาศเหมือนในสถานีรถไฟปะ
อัน walk in เข้ามาทานอาหารเช้านะคะ ราคาบุฟเฟ่จะอยู่ที่คนละ 750 บาทค่ะ หากใครสนใจอยากตามมาทานนะคะ ก็สามารถ walk in เข้ามาได้เลยค่ะ
อาหารนี่ก็แบบว่าชุดใหญ่จัดเต็ม
Can I attest to all these things that I don't know? Are they gone yet? Can we all just agree To go.
หลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จนะคะ นี่ไงแต่งตัวคอนเซปต์อีฉันจะไปซาฟารีหัวหิน อยากจะไปถ่ายรูปกับยีราฟเพราะฉะนั้นเราต้องแต่งตัวให้เหมือนยีราฟ <laughs> ไปกัน แต่ว่ายังไม่รู้แพ็กเกจนะตอนนี้แต่เดี๋ยวไปดูเอาข้างหน้า แต่เท่าที่อยากจะไปถ่ายรูปอะนะ ก็มียีราฟอัลปาก้า แล้วก็เสือ แต่ไม่รู้ว่าไอ้แพ็คเนี้ยมันจะราคาเท่าไหร่ ไปดูกัน มาถึงแล้ว ตอนเนี้ยถ้าหากว่าจะถ่ายรูปกับยีราฟอะก็คือ 1,200 แต่ว่าตอนเนี้ยฝนตกก็เลยยังไม่ได้ถ่าย ตอนเนี้ยเลือกเป็นอัลปาก้า อัลปาก้าอยู่ที่ 250 ค่าเข้าอ่ะ อันเลือกเป็นโปรแกรมแรกก็คือ 250 ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกการแสดงโชว์ ถ้าหากว่าเพิ่มเงินอีกเป็น 450 ใช่ไหม ก็จะมีได้ขี่ช้าง 20 นาที จะไปถ่ายรูปกับอัลปาก้าก่อน ตอนนี้อยู่ที่ห้องถ่ายรูปกับอัลปาก้า 250 ถ่ายในห้องแอร์ ตอนนี้รอน้องเขาอยู่น้องเขากำลังไปเข้าห้องน้ำอยู่ เรามานั่งรอที่ห้องก่อน และเนี้ยเป็นมุมถ่ายรูป เดี๋ยวรอน้องเขาเข้ามา อ้าว ขังเลย เขาปล่อยเราอยู่กับอัลปาก้าทั้งหมด 5 ตัว แล้วเขาก็ปิดประตูใส่เราเลย ยังไงเนี่ย <laughs> คือให้เราถ่ายเองเหรอ หรือยังไง
ถ่ายรูปกับอัลปาก้านะคะ เขาจะให้เวลาเราถ่ายรูปรอบละ 10 นาทีค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะเป็นคนถ่ายรูปให้เรานะคะ
จับหัวจับคอได้ ห้ามจับก้น นอนคว่ำ อย่างนี้ ถอยหลังเอาเท้าลง ตาเอ๋ อุ้ย เฮ้ย เออ
มองน้องตรงนี้ มองได้เลยค่ะไม่ต้องหนีน้องน้องดมเฉยๆ โอ้ยกินสายเชือก
เฮ้ย เดี๋ยว เกาแก้ม เคิมเลย เคิมจริง
เอากดหัวลงมาให้
ตัวนี้เป็น introvert อย่า เท่ปะล่ะ ซุกได้ เขาชอบให้เกาตรงแก้ม อย่าพ่นนะ ชอบ
อารมณ์แบบนี้จะเหมือนน้องยิ้มเห็นฟัน
อายีนะครับ ซูกา ชาลอตและมูมู ชาลอตและมูมู กิกกี้ค่ะ กิกกี้ กิกกี้มีเสียงตอบรับด้วยนะ ถ่ายรูปกับน้องเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นี่เขาจะมีรูป สามารถซื้อได้นะคะ รูปละ200 บาท น่ารักดี อันนี้เป็นส่วนยีราฟ แล้วข้างหลังนี่ก็เป็นอัลปาก้า ก็อยู่ตรงติดกันเลย โซนนี้จะเป็นโซนถ่ายรูป เดี๋ยวเราไปดูการแสดงโชว์ต่อ เขาจะมีโชว์ทุกๆ 25 นาทีนะคะ คือตอนนี้ต้องไปดูโชว์ก่อน เพราะว่าฝนตกก็เลยต้องรอให้ฝนหยุดเพื่อที่จะได้ไปถ่ายรูปกับยีราฟ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน โชว์ต่อไปนะคะ จะไปดูโชว์จระเข้ค่ะ รอบ 11:15 นะคะ เดี๋ยวรอดูน้องกระโดดขึ้นมา นั่นไง อาจารย์เอ๋ โอ้ย น่ากลัว อาหารเสือจ้า อาหารเสือ แวะมาให้อาหารยีราฟก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไป <laughs> ให้อาหารม้าลายก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูจระเข้ ยังมีเวลา นี่ มากันเป็นแถว กล่องละ100จ้ะ อ่ะ มา ดู ให้ตัวอื่นด้วย ไปกันต่อค่ะ ก่อนเริ่มการแสดงโชว์จระเข้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ อุ้มลูกจระเข้นะคะ เดินไปเดินมาเราสามารถไปอุ้มเขาหรือว่าไปจับเขาเล่นได้นะคะ
แขกทุกท่านขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่สามของเรา Please clap Your hand สวัสดีครับ ตามไปด้วยท่านที่สองครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเนยเรามาดูกับมิสมะนาวครับตัวนี้นะครับตัวเล็กครับ small one ครับ name มะนาวครับ 11 year old พร้อมไหม บีชาดู Oh my god. ว้าว You okay? ขาด งาเปียกโต up on the ground get up ขึ้นมาแล้วครับ off the mud plum or 18 year old เนี่ย big one ครับ 200 กิโลกรัม 3 เมตร มาดูฉากนี้ครับมือไม่ใช้ครับจะใช้ปากจุ๊บจระเข้ mouth to mouth ครับ โอ้ โบกมือ bye bye ครับ Welcome to the Crocodile Show ยาวไป ยาวไปยาวไป You okay? จระเข้เขามีลิ้นกันไหม
จระเข้พวกเขาก็มีลิ้นเหมือนกันครับ
นั่นคือทั้ง crocodile ครับ different not same another animal มีเหมือนกันครับแต่ไม่สามารถกระโดดขึ้นมาได้ก็เท่านั้นเองครูเนยครับจะรับหน้าที่ฉากนี้ครับมาสาธิตให้ดูว่าเวลาจระเข้กินอาหารกินแบบไหนกินยังไงถ้าจระเข้กินอาหารครับจะเปิดเพดานลิ้น อย่างนี้ครับแล้วก็จะกลืนเข้าไป โอ้โหโอ้ย เอายังไม่ขาด โอ้ฉากนี้อันตรายครับอย่าให้พลาดพร้อมแล้วนับหนึ่ง นับสอง ซัลโลนี่ โอ้ยหูขาด no problem ยังไม่ขาด
คือฝนอะตกไม่หยุดเลย แล้วทีเนี้ย ก็คือไม่ได้ไปถ่ายกับยีราฟสักทีนะ ก็เลยว่าไม่รอแล้ว คือมันต้องรอเพื่อให้ฝนหยุด แล้วก็ให้น้องอะยอมออกจากที่มา ซึ่งมันแบบโอ้รอไม่ไหวละ กลับดีกว่า ไปเที่ยวที่อื่นกันดีกว่าเนาะ นี่ก็ได้ไฮไลท์มาเป็นอัลปาก้าแทนแล้วไง โอเค ไป ออกมาแล้ว แต่ว่าอาน่ะไม่ได้ถ่ายให้ดูเยอะหรอกนะคะ เพราะว่าอากาศอะมันร้อนอบอ้าว แล้วก็แบบฝนก็ตกอะไรอย่างเงี้ย แล้วไอไฮไลท์ที่ว่าจะดูยีราฟเงี้ย ก็ไม่ได้ดูฝนตกคนเยอะอากาศร้อน โอ้โห เหตุผลแม่งเยอะมากเลย ก็เลยไฮไลท์ก็จบแค่ที่อัลปาก้าเลยเนาะ แล้วก็โชว์จระเข้นิดหน่อย ไปที่อื่นกันต่อ ตอนนี้กำลังว่าจะไปปากน้ำปราณดูว่ามีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงอะไรไหม เพราะว่าไม่ได้มานานแล้ว มาถึงปากน้ำปราณแล้วนะคะ ก็ต้องมาแวะสักการะกรมหลวงชุมพรสักหน่อยนะคะ เหมือนเขาทำใหม่ปะตรงทางเนี้ย สวยดีอะ เหมือนที่เกาหลีเลยที่เป็นแบบสายรุ้งอะ ปราณบุรีก็ยังเงียบเหมือนเดิม ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ไปกันต่อ มาแวะซื้อขนมไทยก่อน ร้านบ้านป้าปราง ต่อคิว ได้มาแล้ว ได้ ข้าวเหนียวทุเรียน2แล้วก็ทับทิมกรอบถุงหนึ่งเขาใช้เป็นกะทิสด ยังได้ทันซื้อขนมนะคะ ทีแรกคิดว่าแบบไม่ทันแล้ว แต่เขาก็ยังเหลืออยู่ประมาณแบบ 4-5 อย่างนะคะ ก็เลยเอามาแค่นั้น แล้วก็ทีแรกอะกะว่าจะไปหาอะไรกินข้าวกลางวัน แต่ร้านเขาบอกว่าต้องแช่เย็นอะไรเงี้ย ก็เลยต้องกลับเข้าไปโรงแรมก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยออกมากินบ่ายๆเย็นๆเลยละกัน ให้เนื้อทุเรียนเยอะมาก ถุงละ 55 บาทนะ เนื้อทุเรียนแบบว่าพูนๆเลย รสชาติก็คืออร่อยแบบว่าสมคำล่ำลือจริงๆ ไม่ผิดหวังเด้อ ไปตามเลย ตอนนี้นะคะ อันอยู่ที่ร้านยำเฮ้าส์ อันนะเคยมากินที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็คือติดใจรสชาติเขามาก ก็เลยต้องกลับมากินอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าครั้งก่อนที่มากินอ่ะคือนานแล้วนะ หลายเดือนละ แล้วรอบเนี้ยจะกลับมาลองกินดูว่ารสชาติเขายังเหมือนเดิมไหม มาเสิร์ฟแล้ว นี่ อันนี้คือเมนูเด็ดที่อยากกินมากๆ คือยำเส้นเล็กใส่ปลาร้า เขาก็จะมีเป็นชะอมเม็ดกระถิน แล้วก็กระเทียมเจียว แซ่บมากเมนูเนี้ย แล้วก็อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือยำไหลบัวใส่น้ำปลาร้า ดูสิ่งนี้อะไรเอ่ย มีแต่หอมเจียว อันนี้คือยำหอยนางรม ให้หอมเจียวมาแบบว่าจัดเต็ม ส่วนอันนี้ก็คือหมูยอทอด อุ๊ย ไหล จะให้ดูเจ้าสิ่งนี้ ข้าวเกรียบงา ใหญ่ขนาดนี้ มาชิมยำเส้นเล็กกันก่อน รสชาติจะเหมือนเดิมหรือไม่ คือตอนนั้นน่ะที่ชอบเพราะว่า เขาอ่ะใส่พริกแห้งไปในยำ มันก็เลยแบบทำให้หอมพริกแห้งอะไรอย่างเงี้ย ยังอร่อยเหมือนเดิม เผ็ดดีจังเลย กินคู่กับผักชะอม เข้ากันมากเลยอะ เคยกินไหม อันนี้สั่งมาตัดเผ็ดนะ ยำหอยนางรม ดีตรงที่ว่าไม่ต้องมาค่อยๆใส่เครื่องทีละอย่างทีละอย่าง ใส่มาให้ในที่เดียวไปเลย จบ อร่อย หอยนางรมสด แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะเผ็ดกว่านี้ เขาก็จะมี พริกแห้งให้ ทานคู่กัน ยำไหลบัว ไหลบัวก็กรอบสด แล้วก็ขาวมาก คือในยำไหลบัวก็คือมีแค่ยำไหลบัวนะ แล้วก็ใส่แค่เม็ดกระถินแค่นั้นแหละ หมูยอ หมูยออร่อย คือทุกอย่างอะ รสชาติแบบอร่อยเหมือนเดิมเป๊ะเลย ถึงแม้จะไม่ได้มากินนานก็แบบ คืออร่อยแบบถูกใจอะ แบบที่ตั้งใจมากินอะ ทานข้าวเย็นอิ่มแล้ว ตอนนี้อันกลับมาที่โรงแรมแล้ว เดี๋ยวอันจะถ่ายบรรยากาศตอนเย็นให้ดู บรรยากาศดีมาก อันนี้เป็นชั้น rooftop ของเขานะ
เดี๋ยววันนี้อันจะขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะอันจะพาทุกคนไปดูลายอาหารเช้าของที่นี่กัน
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เดี๋ยวอันจะพาไปดูลายอาหารเช้ากัน คือที่จริงแล้วอ่ะอันซื้อที่พักพร้อมอาหารเช้าใช่ไหม2 วัน แต่ว่าเมื่อวานอ่ะไปกินที่เซ็นทาราใช่ปะแล้ววันเนี้ยก็เลย มากินที่โรงแรมนี้ เดี๋ยวอันจะถ่ายลายอาหารเช้าให้ดูกัน
เช็คเอาท์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกคนมาทานมื้อเที่ยงกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาคาเฟ่นั่งเล่นกัน อันจะพามาที่ร้านบ้านครัวทะเลนะคะ มาทางชะอำอะค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะล่องกลับแล้วนะคะ อันก็เลยจะแวะทานข้าวที่ชะอำก่อน แล้วเดี๋ยวก็ไปแวะคาเฟ่ ลองไปชิมดู เพราะว่าเมื่อกี้อันลองกดอะมันมีขึ้นเป็น ปูทะเลแบบปูไข่แบบ เยิ้มๆเลยอะเดี๋ยวไปดูว่าจะตรงปกไหม แต่น่ากินมาก ร้านอาหารบ้านครัวทะเลนะคะ เขาเปิดมานานถึง 15 ปีเลยนะคะ ในวันที่อันมานะคะ ตรงกับวันหยุดยาวค่ะ เลยต้องรออาหารนานนิดนึงนะคะ พออาหารมาเสิร์ฟนะคะ ถือว่าตรงปกเลยค่ะ ยำปูไข่ดองนะคะ ไข่ปูเขาเนี่ยแน่นทุกตัว รสชาติน้ำยำก็จัดจ้านถึงใจเลยค่ะ ปลาดุกทะเลผัดฉ่านะคะ ผัดออกมาได้เนื้อฉ่ำมากเลยค่ะ รสชาติดีมากๆเลยค่ะ อันสั่งไปทั้งหมด 3 เมนูนะคะ และเมนูนี้ค่ะก็คือแกงส้มไข่ปลาเรียวยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ จะบอกว่าไข่ปลาเรียวเนี่ยเม็ดใหญ่มากเลยค่ะ ร้านนี้นะคะไม่ได้มีแค่ของคาวค่ะ แต่ยังมีของหวานเป็นเค้กค่ะ เค้กเนี่ยเขามีหลากหลายแบบหลายรสชาติให้เลือกเลยค่ะ ทานของคาวเสร็จก็ต้องของหวานต่อเลยจบที่ร้านเดียวไปเลยค่ะ อันเลือกทานเป็นข้าวโพดชีสพายค่ะ ตัวครีมชีสด้านบนนะคะ ค่อนข้างจะหวานนิดนึงค่ะ
ทานข้าวกันอิ่มแล้ว เราไปต่อกันที่คาเฟ่ต่อไปเลย ไป
อันพามากันที่ More Than Beach and Cafe นะคะ คาเฟ่นี้นะคะ เป็นคาเฟ่ริมทะเลที่ตอนนี้กระแสเขาดีมากเลยค่ะ ไฮไลท์ของเขานะคะก็คือน้องเป็ดค่ะ ที่เดินเล่นกันอยู่ริมทะเล หากใครจะมานะคะ อันแนะนำว่าให้มาตอนช่วงใกล้พระอาทิตย์ตกค่ะ เพราะว่ามาตอนช่วงแดดแรงๆนะคะ น้องจะเข้าไปหลบในร่มค่ะ คาเฟ่นี้นะคะ mood ดีมากเลยค่ะ อยู่ใกล้แค่ชะอำเองนะคะ แถมมุมถ่ายรูปเขาเนี่ยมีแต่มุมน่ารักน่ารักเพียบเลยค่ะ
Thought I could run away. Your smile made me wanna stay. Come with me, we can make a way. Give me time, let me demonstrate. Want you over, want you closer. Let me love you like I'm supposed to. Any struggle, make it over. Just remember what I told you. So sweet like a lemonade. Took time making you the minute made. We can do something new, let me innovate. We can take it slow like we in a rave. So sweet like a lemonade. We can do something new.
จบแล้วนะคะสำหรับทริปหัวหิน 3 วัน 2 คืน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้อันด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปก่อนแล้ว
Thought I could run away. Your smile made me wanna stay. Come with me, we can make a way. Give me time, let me demonstrate. Want you over, want you closer. Let me love you like I'm supposed to. Any struggle.